All the
แต่ว่าทั้ง Hell's Hammer ทั้งเธอนี่ก็สวยจริงๆนะ
Is but a backdrop of
ทั้งที่มีเบเบลดยอดเยี่ยมขนาดนี้ แต่ blader ที่ใช้กลับมือไม่ถึง แถมยังใช้เบเบลดได้ไม่ชำนาญเลย
ไม่ได้รู้สึกอิจฉาคนอื่นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว
นี่ แหม จะดูโหเฮงแล้วพยายามไปก็ได้ความหมายอะนะ
ก็เป็นเพราะว่าเหนื่อยเกินไปพรุ่งนี้เราก็ต้องทำภารกิจต่อไปนี่นะ
โทษทีนะโทษที Wizard Rod เหรอ ทั้งที่ความเสี่ยงจะโดน burst มีไม่น้อย แต่กลับจงใจเลือกเบเบลดที่มีความสูงมากมาใช้ ไม่สิ
สถานีไปทางไหนครับ
จะต้อง วางแผนอะไรเอาไว้
ไปโรงพยาบาลก่อน มัลติเขาดูโมโหสุดๆเลยหรือเปล่าเนี่ย
คงจะเห็น battle ที่ไม่เหมือนเคยแน่ นายนี่มันท้องไม่รู้ร้อนจริงๆนะ
เจ้าบักคุงนั่นบรรยากาศดูต่างจากเมื่อกี้ไปหน่อยหรือเปล่า
คงจะสังหรณ์ใจถึงฝีมือคู่แข่งแล้วนะสิ เพราะว่านั่นคือสัตว์กินพืชที่ชาญฉลาดทั้งยังเหลี่ยมจัดรอบคอบยิ่งกว่าใครหน้าไหนเลยนะ
สุดท้ายแล้วทีมดรีมจะทำแต้มไปสู่ชัยชนะได้หรือไม่
กับสินค้าพรีเมียม
หรือทีมเพอร์โซนาจะตีเสมอได้ก่อน
ไม่ว่าจะสินค้าแบรนด์ไหน ก็ได้ถึงคุณภาพ
ข้อมูลแบบกันที่ฉกมามีสามอัน
และราคาสุดคุ้ม
แต่ตอนที่สร้างก๊อปปี้ได้ทันมีแค่อันเดียว
สุดประทับใจ
เราก็เลยเลือก Hell's Hammer ที่ไม่ว่าจะเป็นเบลเบดแบบไหนก็รับมือได้หมด
ช็อปวันนี้ที่
ถึงการที่นานาอิโรมัลติจะลงแข่งด้วยการใช้ Wizard Rod จะเป็นเรื่องที่เกินคาด
เลย
นางเบทูเบอร์ชั้นต่ำเอ้ย ไม่ขนามือฉันกับปักพุงแฮมเมอร์หรอกเดี๋ยวจะทำให้อับอายจนหน้าแดงต่อหน้าคนดูทั้งโลกเอง
ศึกชิงแชมป์คว้าสัญญา ONE Championship มูลค่ากว่าสามล้านห้าแสนบาท เปิดประเดิมวัดฝีมือ มวยไทยชายรุ่น หกสิบสี่ กิโลกรัม และมวยไทยหญิงรุ่น ห้าสิบหกจุดห้า กิโลกรัมตัวจริงเท่านั้นที่จะผ่านเข้า
Torn to oblivion!
สนุกกันมันยกแก๊ง
Absorption test. Animal test sixty-three oh eight. Inadmissible evidence! Inazuma shines eternal! Illusion shattered! Motion to compel! Stand clear!
พี่มีให้ผมก็ซื้อให้เขาเขาลูกชายผมมาภูมิใจ
น้องวัวมอมอ
ลูกสาวความชื่นใจ มันไม่มีอะไรที่
เข้มข้นถูกใจ
ตลอดไป จนกระทั่ง when you found the right person ที่มันตลอดไป
Torn to oblivion! Stay put! Boom boom! Animal test. There is no escape! Absorption test. Animal hypostasis emulation. Illusion shattered! You play! Inazuma shines eternal!
Shine down!
เจ้ามังกรน้อย
Time for your arraignment! Animal test sixty-three oh eight. Enhance illusion shattered! Now you shall perish!
มีแบแบสุดน่ารักมีให้สะสม
หยุดละเมอแล้วไปล้างหน้าได้แล้วไป
ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ อร่อยสนุกต้องโชกี้ชุกี้
แลคตาซอยรู้ว่าคุณโตมากับกล่องนี้แช่กล่องนี้ดื่มกล่องนี้ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอยแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
น่าเสียดายนะคะที่เมื่อวานไม่ได้เจอกับยูริ เอ๊ะ ทั้งๆที่อยากเจอขนาดนั้นแท้ๆเลย
ว่าแต่ว่าเมื่อวานนี้ครื้นเครงกันจังเลยนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ Proper send out!
ลับ
Hey! With sword comes shadow. Right now, emerge. Right here. I'm always watching. Right now. Watch out! Coming at you! Here. Don't blink! Cut to the chase.
ดีกว่า
Right here. Right now. Right here. Coming at you!
ไม่ได้เจอกันอีก
ไม่มีอะไรน่ากังวลแล้วจริงเหรอ ยอไบอามีน้องชายเป็นตำรวจลับ ประวัติที่ผ่านมาของเธอไม่มีจุดที่น่าสงสัยก็จริง ไม่มีท่าทีว่าจะรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของน้องชายด้วยดูเป็นเผินแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเดิมทีแล้วถ้ารู้ว่าน้องชายตัวเองเป็นคนของหน่วยความมั่นคงก็ไม่น่าจะต้องกังวลเรื่องที่ตัวเองโสดเลยด้วยซ้ำไม่สิการฟันธงมันอันตรายเกินไปถ้าทั้งหมดนี้เป็นการแสดงเพื่อที่จะเข้าใกล้ตัวฉันล่ะ เพราะฉะนั้นจงสงสัยทุกอย่างซะสัญชาตญาณ
ผู้ติดตามของเธอนะฉันจะช่วงชิงไปให้หมดเลย Three two
อะไรเหรอ
one อันดับปักปักคุง Channel จะเริ่มแล้วนะ วิดีโอของวันนี้ก็คือ
รู้ด้วยสินะคะว่าวันนี้ฉันเป็นคนทำมื้อเช้าอ่ะขอโทษนะคะขอโทษด้วยก็พยายามแล้วนะคะ
เบเบลดของทีมพัฒนาแบบสามครั้งด้วยกัน
อ๋อคุณยอ
ชนะนักแข่งปักคุง
เออ
ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกัน
ฟังมันเกินไปหรือเปล่านะ ไม่สิต้องกำจัดความเสี่ยงทั้งหมดเอาไว้ก่อนถ้าประมาทเพียงแค่พริบตาเดียวอาจถึงตายได้และอาจจะมีผลถึงชีวิตของคนอื่นอีกหลายหมื่นคนและเพื่อพิสูจน์ว่าคุณยอบริสุทธิ์ต้องรอบคอบเอาไว้ก่อนตรงคอมันมีฝุ่นอยู่นะครับ
เอ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ตกใจหมดเลยนึกว่าจะถูกจูบส่งก่อนออกจากบ้านแล้ว
สองรอบแน่
ทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้
ภาพเมื่อวานยังติดตาอยู่เลย
แข็งแกร่งจริงอย่างที่คน
จูบก็ไม่ได้ทำอาหารก็ไม่เป็น
ก็ได้นี่ค่ะ
ถึงเมื่อวานคุณลอยคอยช่วยเอาไว้ก็เถอะ
นานาอิโรมาติเธอกำลังเข้าใจอะไร
ฉันแสดงบทพยายามไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกเหมือนวันนี้คุณลอยทำตัวห่างเหิน
จะเพิ่มจำนวนผู้
ไม่แน่อาจจะไม่พอใจในตัวฉันที่ไม่ได้เรื่องก็ได้
ถ้าขาดพรสวรรค์อะไรก็แค่สร้างมันขึ้นมา ฉันได้ดูช่องของทีมเธอแล้วนะมีทั้งเรื่องความพยายามและความรักในเบเบลดเห็นมีแต่เรื่องโลกสวยทั้งช่องเลยอะแต่ไอ้ของ
มีอะไรเหรอ
มันไม่มีค่าอะไรหรอก
พ่อกับแม่
ฉันจะไม่เลือกวิธีการ
เข้าไว้นะ
และไม่เชื่อใจใครทั้งนั้น
เราก็ไม่ได้ทะเลาะกันสักหน่อย
หรือแฟนๆคิดแต่จะกอบโกยความนิยมก็พอ
สนิทกับเพื่อนในห้องเข้าไว้นะ
คือฉันก็แค่เลือกใช้ทางลัดเท่านั้นเอง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเหรอโทษนะแต่ฉันหัวดีต่างจากไอ้กาที่ทำเรื่องฉันนั้นเยอะ
Inazuma shines eternal. Decided by destiny.
This may hurt a little. The Temple of Wisdom.
แผลนั่นไปโดนอะไรมา
There is no escape.
ไปฉลองพี่สาวแต่งงาน
Hey, go away.
อะไรไม่ค่อยได้เลย
Shadows of fate.
เดี๋ยวเราหาเรื่องสามีของพี่เขาใช่ไหมล่ะ
Illusion shattered. Ha! Written in the stars.
เป็นคนไม่ดี
Committed to memory.
รู้สึกเหมือน
Stay put.
น่าจะ
Make yourselves at home.
เป็นคนดีครับ
Now you shall perish. There is no escape.
ชอบทำตัวเป็นคนดีอยู่แล้วขอให้เป็น spy ทีเถอะจะได้จับโยน
Decided by destiny. Delta. Shine down.
ไม่สิมันไม่ได้ถ้าเกิดได้ยินเสียงแบบนั้นหรือเสียงแบบนี้ของพี่ขึ้นมาผมจะสลายแน่
แผลที่เป็นคือทำตัวเอง
แล้วตามด้วย
เพื่อที่จะทำงานให้เต็มที่แต่เองก็เลิกติดพี่สาวได้แล้ว เรามีภารกิจที่ต้องจับ spy ของตะวันตกมีภารกิจที่ต้องจับสนธยาให้ได้อยู่ และมันก็จะช่วยให้พี่สาวของนายปลอดภัยด้วยนะ
ใจดี
Inazuma shines eternal. Illusion shattered.
Grow, grow, grow. You play.
เป็นอะไรของเขาน่ะ
ฉันแบบว่าฉันไม่มีคุณสมบัติในฐานะภรรยาด้วย This may hurt a little. Yeah, yeah.
นี่มัน
There is no escape.
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ
Don't be scared.
Grow, grow, grow! Committed to memory. Shine down! Delved into death. Now you shall perish!
และเป็นฝ่ายที่เปรียบคือเทล วิซาร์ด
อานิวพูดทำเอาเจ็บขนาดนี้เชียวเหรอ Shadows of fate. พยายามจะเรียนรู้บทภรรยาเพื่อแสร้งเป็นครอบครัวให้แนบเนียนขึ้นอยู่เหรอเนี่ย
stamina ก็
ไม่สิ เธออาจจะพยายามแสดงบทภรรยาเพื่อให้สมบูรณ์แบบก็เป็นการหลอกเราอยู่ก็ได้
Emerge. Right here. A sight to behold. Right now. Hey there! Attack! The sword comes shadow. Right here. Emerge. Watch out! Speed of light.
การโจมตีทั้งหมดที่ผ่านมาไม่ได้ผลเลยนะ
Watch out!
Careful.
Nowhere stand down! Higher, higher, hands on fire! Don't blink! Hey! To the chase! Right now, right here. Watch out! Emerge. Right here.
Catch this!
Speed of light. Attack!
Dance with me!
That's the way. Emerge. Is that right now?
Be a good
I'm always watching. Right here, right now.
Not done yet.
Incoming. Nowhere to hide. Emerge. Fast. Speed of light.
นั่นก็คือการเล่นเบเบลดยังไงล่ะ คนที่เรื่องแค่นี้ก็ยังไม่รู้แล้วยังใช้ลูกไม้เพื่ออุดช่องว่างทางฝีมือ แถมยังเอาแต่ล้อเลียนไม่ได้เพียรพยายาม ไม่ว่าจะเอาเบเบลดแบบไหนมาใช้
ยักษ์ไม่เห็นที่น่า
ก็ไม่มีวันที่จะเอาชนะพวกเราได้
ถ้าไม่มีท่านเราคงโดนประหารไปแล้ว
แน่นอน
ความดีความชอบนั้น
ให้เราบ้างไม่ได้เลยเหรอ
ของฉันก็จะไปจากที่นี่อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
ช่วยอะไรเราหน่อยให้เจ้าพี่ไม่ออกมาตามหาเจ้า เจ้าก็คงจะรู้จักนิสัยของเจ้าพี่ดี
มาดูเมนูม็อกเทลสุดพิเศษกับเมฆสุจิของเหล่าผู้เข้าประกวดไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบสี่ เมนูไหนจะโดนใจคณะกรรมการ ติดตามได้ใน อี เอฟ เอ็ม Camp วันเสาร์นี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป
Amazing ผู้ที่ใช้จุดเด่น
การ์ตูนดังสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นี้อุลตร้าแมนอาร์เมื่อคาซึโอะอดีตเพื่อนของยูมะเป็นคนเรียกนอยเลอร์มาจากอวกาศ
Illusion
ยูมะจะปกป้องคาซึโอะได้หรือไม่
Shine down! Fate is upon you! There is no escape! Torn to oblivion! Grow, grow, grow! The Temple of Wisdom! Fire! Well, coming at you! Watch out! Let me scribe! Committed to memory! Grow, grow, grow!
เกิดมาอร่อยเกิดมาสดชื่น
มาแล้วยอมเสียไปเพราะรายการนี้แน่นอน
อะไรที่เสร็จแล้วซอสเนี่ยไม่ต้องจะทำให้ดูว่าของ
Shine down! Hey there! Inazuma shines eternal! Delve into destiny! Committed to memory! Coming at you! Grow, grow, grow! Illusion shattered! This way turn a little.
จะว่าไป
Shadows of fate!
เราก็ใช้เงินคนละบัญชีกันนี่
Grow, grow, grow!
ฉันเอาเงินที่ฉันได้จากนายไปรวมด้วยแล้วว่าฉันมีประโยชน์ในฐานะภรรยาหรือเปล่านะแต่จะให้
ได้ไม่ได้ ยูโรเบเกอรี่บอกเบเกอรี่กรอบ
Hey there! Committed to memory!
เฮ้ย
Delve into death!
พอดีมีเรื่องอยากจะถามหน่อย
Shine down!
ขอเวลาหน่อยได้ไหม
ตำรวจลับเหรอ ฉันทำอะไรผิดเหรอคะโดนสงสัยเพราะดูโปสเตอร์บัญชีเงินฝากสำหรับสามีภรรยาทั้งไม่มีออร่าภรรยาหรือเปล่า
Illusion shattered! Grow, grow, grow! Shadows of fate! Torn to oblivion! Coming at you!
เพื่อภารกิจ
Committed to memory! Coming at you!
ดูไปรษณีย์ซองจดหมายที่เธอส่งเมื่อสักครู่นี้คือคนที่จะเป็น
There is no escape!
เบอร์ที่เป็นผู้ส่งคือหัวหน้าของเธอ
Grow, grow, grow! This way turn a little. Illusion shattered! Now you shall perish!
เขียนเอาไว้ด้วยนะรู้ไหม เป็นผู้สมรู้
Committed to memory! Watch out! Grow, grow,
คุยกันนี่
Shine down!
Where'd that come from?
มีผู้ชายจากฝ่ายการเงินของที่ว่าการถูกจับไปด้วยดูเหมือนจะมีบุคลากรภายในที่เขาโกงเยอะเลย
เห็นว่าสุดท้ายหมอนั่นดูไม่จืดเลยนี่โดนลงโทษอย่างหนักเลยสติ
Coming at ya!
ฆ่าตัวตายในตลาดเลยนะรู้ไหม
This way through.
อายุรุ่นราว
Grow, grow, grow!
ลากตัวไปช่วยนะเป็นเลขาของ
Illusion shattered!
โดนปล่อยตัวไปแล้วเพราะมีญาติ
Delved into death.
Coming at ya!
There is no escape!
เอาเถอะดูเหมือนจะขอให้เธอไป
Hey there! Grow, grow, grow!
ทำงานอยู่ในความมั่นคง
Shadows of fate!
Shine down!
และถ้าทำอะไรให้เป็นเรื่องใหญ่
ขอบคุณมากนะแต่ว่ายังไม่เท่าไหร่
จะโดน งานสงสัยเอาไว้
Inazuma shines eternal!
Grow, grow, grow! Let me scribe.
ทุกวันไม่มีทาง
This way through. Coming at ya! Ah!
ถ้าก๊อปปี้แค่ภายนอกมันไม่ได้ผลหรอก
ก็บอกไปแล้วไงคะ
ต้องสร้างเบเบลด
แต่งงานแล้ว
ที่สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพมากกว่านี้
นี่เธอทำแบบนี้ครอบครัวจะมีปัญหาไปด้วยนะ
ทั้งน้องชายทั้งสามี ต่างก็เป็นพลเมืองธรรมดาที่อ่อนโยนมากเลยค่ะ หากคิดจะทำอะไรกับพวกเขา โดยที่ไม่มีเหตุผลอันควรแล้วก็
Right now. Right here. Dance with the waves! Positions. With sword comes shadow. Income. Right now. Right here.
เอาเธอเตรียมรหัสลับนี่มันถูกต้องจริง
Emerge. Right now. Nothing lasts forever. Emerge.
ๆเอานี่ไปถอดดูเหมือน
All eyes on me. Here. Time to go. Right now. To the chase. Don't blink.
ไปได้แล้ว
See? Right here. Emerge.
Not done yet!
Speed of light. Right here. This dance is for you. Positions. Nowhere to hide. Emerge. A sight to behold. Right now. Right here. Don't blink. Right now.
ต้องใช้ชีวิตแบบนั้นเท่านั้น
With all my strength.
ว่าไปหน้าแบบนั้นรู้สึก
Cross over.
Emerge. Right here. Right now. Cut to the chase.
มันไม่ดีหรอกนะ
อย่างเองก็กล้าพูดด้วยเหรอ
นักแข่งปักคุงนี่มันภาพอะไรกันนะ
นี่ไอ้นั่นมันหรือว่าจะเป็น
ฉันว่าไม่ผิดแล้ว
เกือบไป แล้วล่ะค่ะ
เพราะมัลติจัง
เกือบจะ
ไม่ได้เผยแพร่ข้อมูลเบเบดอันใหม่
Emerge. Right here. Emerge. I'm always watching. Here. Here. With the wave. Yeah.
อะไรดีไหมครับ ตรงคอเสื้อมันมีฝุ่นติดอยู่อีกแล้วครับ
Care for a
Time to go. With sword comes shadow.
ที่แค่ดูแลตัวเองยังทำไม่ได้
Right now.
Dance with me.
Right here. Right now. I'm
ครอบครัวต่างๆที่อยู่ในโลกนี้
Done yet. This dance is for you. See? Speed of light.
นั้นเป็นเรื่องที่วิเศษ
Emerge. Right here. Emerge.
ทำให้เรื่องที่น่าจะทำได้เป็นทำไม่ได้โรงพยาบาลที่ผมทำงานมีคนไข้ที่เป็น
On my strength. Dance with the wind. Cut to the chase. Got lucky that time. Nothing lasts forever. Right now. Right here.
ขอเพียงทำตัวให้สะอาดเข้าไว้ก็ไม่มีใครจับได้
Incoming. Hey. Right now. With sword comes shadow.
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้แต่งงานกับคุณลอย
Dim.
อย่าบอกนะว่ารู้สึกอย่างที่สงสัย
จะมาจบแค่ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ฉันเองก็เข้าใจนะ มาพยายามกันอีกครั้งเถอะ
ทิ้งอะไรไปเหรอคะ
อ๋อแค่เศษฝุ่นที่หยิบมาเมื่อกี้นี้แหละครับว่าแต่ว่า เรายังไม่ได้ฉลองครบรอบแต่งงานหนึ่งปีเลยนะครับ
แกมาเห็นใจนี่แหละ
เราซื้อเค้กกลับไปดีไหมครับ
ที่น่าโมโหที่สุด
เห็นด้วยเลยค่ะ
มันคือการ deepfake
Deepfake เหรอ
ถึงบ้านแล้ว
เป็นการนำภาพถ่าย
ยินดีต้อนรับกลับค่ะคุณอาเนีย